มาเร็วมาเร็วกลับมาได้แล้วกลับมาเร็วกลับมาเร็วพวกพี่ๆก็กลับมาแล้ว <laughs> โอ้โหนะฮะหลังจากเสียหลักพุ่งชนความปราชัยมา4เกมติดต่อกันพวกพี่ๆนะฮะเขากลับมาแล้วโอ้โหเมื่อคืนนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่3ในรอบ league phase ประจำฤดูกาลนี้นะครับพลพรรคหงแดงยกพลไปเยือนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันนะฮะแล้วก็บุกไป ถล่มเจ้าถิ่นแบบไม่เกรงใจเลย5-1ก็เป็นอันว่าหยุดสถิติอันเลวร้ายของตัวเองได้เสียทีนะครับและชนะทั้งทีเนี่ยมันไม่ได้ชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋มไม่ได้ชนะแบบหวุดหวิดเฉียดฉิว ชนะแบบถล่มทลายเลยนะครับก็แม้ว่าจะโดนก่อนนะแม่ <laughs> นึกถึงตอนที่เจ้าถิ่นเขาขึ้นนำลิเวอร์พูลเนี่ย แม่ เอาตรงๆนะผมเนี่ยสองจิตสองใจ นะเหมือนข้างหนึ่งมีเทวดาอีกข้างหนึ่งมีซาตาน เนี่ยมันแล้วมันวนเวียนอยู่ในหัว คือเสียงหนึ่งเนี่ยเสียงในหัวเสียงหนึ่งเนี่ยมันบอกยังไงรู้ไหม โอ้ย หงโดนอีกแล้วมีสิทธิ์โดน5 นัดเนี่ยจะแพ้5 นัดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเสียงกุมาร นะแต่อีกเสียงหนึ่งเนี่ย เสียงทุ้มๆหน่อยนะบอกเฮ้ย ไม่ได้นะบู ถ้าพวกพี่ๆเขาไม่ชนะอีก พวกเราอยู่ไม่ได้แล้วนะทำเพจทำโลกโซเชียล ทำ YouTube เนี่ยเขาหายไป 2-3 สัปดาห์แล้ว ยอดตกหัวภาพเลย ถ้าเขาไม่ชนะหรือเขาแพ้เป็นเกมที่5ติดต่อกันบรรลัยแน่นอนอีกเสียงอีกข้างหนึ่งแม่งก็มาอุ้ย สมน้ำมันโดนอีกแล้วให้มันตกไปเลยนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอีกเสียงก็มาเฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะยอดมันแย่แล้วตอนเนี้ยไม่ถึงแสนแล้วต่อวันเฮ้ยอยู่เว้ยไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกระทืบแม่งทั้งคู่ นะสุดท้ายแล้วนะฮะก็ เสียงในหัวข้างที่เป็นธรรมะ ก็สามารถที่จะเอาชนะอธรรมได้เพราะว่าผู้พี่ๆเนี่ยหลังจากที่โดนนำไปก่อน1-0สร้างความกระดีกระดาบางคนนี่ขัดคีย์บอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยเอาคืนได้ถึง5ดอกเน้นๆ 5 ดอกเน้นๆเลยทีเดียวหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้มา4เกมติดต่อกันนะครับเมื่อคืนนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหงแดง อาร์เนอร์สล็อตก็เลยมีการ rotation นะครับ5ตำแหน่งด้วยกันคือฟูลแบ็กสองข้างเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยจากเกมที่แล้วเนี่ยทางขวาเป็นคอร์เนอร์แบรดลีย์เกมนี้ก็ใส่เจเรมี่ฟลิมปงลงไปแทนเกมที่แล้วแบ็กซ้ายเป็นมิลอชเคอร์เคสนะฮะก็เกมนี้ก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันตรงกลางนะครับก็ฟลอเรนเวียสนะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากที่ถูกถอดออกไปเป็นตัวสำรองเนี่ยหลุดจากตำแหน่งตัวจริงไป2เกมติดต่อกันฟลอเรนเวียสกลับมาสวมบทหมายเลข10เหมือนเดิมนะครับกราเฟนแบกมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้นะครับในขณะที่อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ก็โอ้โหเกมแดงเดือดก็หัวเจาะต้องเย็บนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้พักคนที่ได้รับโอกาสก็คือเคอร์ติสโจนส์นะครับนี่คือกองกลางก็มีทั้งเวียสมีทั้งเคอร์ติสโจนอีกคนหนึ่งก็คือโดมินิกโซบอสไลหรือโซโบนะฮะส่วนแนวรุกนะหน่วยล่าสังหารทางซ้ายก็เหมือนเดิมนะอย่าไปยุ่งกับเขาตอนนี้เขาอันดับหนึ่งในใจของเจ้านายแล้วก็คือโคดี้กักปนลุงโพนะฮะลุงพลไม่ใช่ลุงโพนะครับ โมซาร่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับว่าควรเอาไปพักบ้างผมเห็นด้วยนะคือฟอร์มตกจริงๆไม่เหมือนเดิมจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การถอดออกไปพักนะฮะมันอาจจะได้แบบ ได้ฟื้นฟูได้ทบทวนตัวเองนะฮะได้พักผ่อนนะครับแล้วก็กลับมาใหม่เนี่ยอาจจะดีขึ้นเอาไปพักก่อนแต่แทนที่จะให้เฟดเอ็กซ์นะฮะหรือเฟเดริโกเคียซ่าลงนี่รู้ชื่อเล่นแม่งหมดไอ้สัตว์นะก็กลับกลายเป็นว่าเอาเอกิติเก้เนี่ยมาเสียบนะครับทางตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกขวาแต่ในเกมเนี่ยขยับไปเล่นกองหน้าได้ด้วยนะแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นดาวยิงค่าตัว125ล้านปอนด์อย่างอเล็กซานเดอร์อีซักเหมือนเดิมไม่ได้ติดอะไรเห็นเด็กหงเขาบ่นแค่เรื่องของเคียซ่าเอ๊ะทำไม มันอะไรนักหนาลงมาเมื่อไหร่ก็เล่นดีเมื่อนั้นเป็นตัวทีเด็ดแต่ทำไมไม่ได้รับโอกาสจากอาร์เนอร์สล็อตให้เป็นตัวจริงสักทีนะครับช่วงแรกเนี่ย เราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลดูอาจจะตะกุกตะกัก เจ้าบ้านเขาก็ได้รับเสียงเชียร์ไงเหมือนไก่ได้น้ำนะฮะเสียงเชียร์เขากระหึ่มเลยหนักแน่นดุดันเขาก็เดินเดินเข้าหา เล่นบนความคึกคะนองนะฮะช่วง ประมาณสัก5 นาที10 นาทีแรก นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะเริ่มตั้งหลักได้ พอเริ่มตั้งหลักได้ก็ครองบอลได้ ก็จะเหนือกว่าแต่ก็ยังมีแบบตะกุกตะกักตะกุกตะกักนิดๆหน่อยๆนะยังใช้บอลมากจังหวะอยู่ในช่วงแรกๆกระทั่งนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยชิงจังหวะขึ้นนำได้1-0จังหวะนั้นเนี่ยจริงๆควรตำหนิ ลิเวอร์พูลนะคือ ตัวเองเนี่ยได้บอลบุกอยู่แท้ๆนะและได้บอลอยู่แดนบนด้วยเข้ากำลังจะเข้าพื้นที่สุดท้ายด้วยซ้ำฟลอเรนเวียสเนี่ยไปโดนรุมนะฮะแล้วก็ไปเสียบอลง่ายๆพอเสียบอลง่ายแฟรงก์เฟิร์ตเขาสวนกลับนะฮะเขา counter attack ทันที ปรากฏว่า โอ้โห ผู้เล่นพวกของพวกพี่ๆไปปล่อยให้เขาเล่นง่ายไม่เบรกเกมเอาไว้เลยเขาต่อบอลกันทักประมาณ 5-6 จังหวะนะฮะแล้วก็สุดท้ายบอลเลยไปแล้วก็สับไกลนะผ่านมือมามาดัชวิลลี่หรือที่พวกพี่ๆตั้งชื่อเล่นให้เรียบร้อยแล้วว่ามาม่านะฮะผ่านมือมาม่าเข้าไป เสียบเลยเสียบโคนเสา1-0อย่างที่บอกนะฮะตอนต้นรายการอารมณ์นั้นเนี่ยผมแอบคิดชั่วนะอันนี้สารภาพบาปกับพวกพี่ๆแล้วกัน แอบคิดชั่วแอบ เนี่ยแอบทำหน้าอย่างเงี้ย ก่อนจะนึกขึ้นได้เนี่ยพอทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็นึกขึ้นได้ไอ้เหี้ยยอดหายสัตว์หลังจากนั้นนะครับก็ หลังจากนั้นไม่นานนะก็เอาคืนและเอาคืนเขาเรียกว่าเอาคืนแบบสะสม ทบต้นทบดอกผมชอบนะประตูตีเสมอของ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะ สวนกลับของแฟรงก์เฟิร์ตก่อนนะครับฟังดีๆนะครับใครไม่ได้ชมแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขาสวนกลับคล้ายๆจังหวะที่เขาได้ขึ้นนำประตูแรกแหละก็ทำชิ่งกันรวดเร็วแม่นยำทำชิ่งกัน 1-2 ผ่านบอลนะฮะตามช่องเคาะไปเคาะมา รวดเร็วนะฮะเคลื่อนที่มาข้างหน้า ดัง จังหวะสุดท้าย นะที่เขาปาดเข้าไปบอลมาถึงตัวที่จะปาดเข้าไปเนี่ยแล้วก็มีตัวเข้ามาจบสกอร์เนี่ยมันนั้นปาดไม่ดีปาดไปที่ว่าง ที่ไม่มีใครอยู่ที่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมของตัวเองอยู่ซะอย่างนั้น พอปาดเข้าไปตรงกลางปาดไม่ดีไม่มีเพื่อนอยู่ บอลมันไปเข้าทางแบ็กซ้ายอย่างร็อบโบนะฮะแอนดรูโรเบอร์สันแล้วร็อบโบเนี่ยคิดเร็วทำเร็วไม่ต้องจับให้เสียเวลา หัวตูมเดียวเลยเตะเปิดเกมวางยาว เอกิติเก้ครับหรือเอกิติหรือใครจะเรียกว่าอีเก๋ก็ได้ แม่งหลุดเดี่ยวแล้วมันโชว์ความเร็ว เท่านั้นไม่พอนะฮะมันเร็วกว่ากองหลังเขาไม่พอมันขยับคิดพูดง่ายๆว่ามันพลิกบอล ให้ไปเข้าเท้าขวาข้างถนัดของตัวเองอีกด้วยนี่คือความเหนือชั้นของเอกิติเขาหรืออูโกเอกิติเก้นะคือหนึ่งมีความเร็วเห็นเลยเร็วกว่ากองหลังสองพลิกบอล ให้แม่งเข้าขวาและสามจังหวะจบยิงได้เยือกเย็นดีนักแหล่พอตีเสมอได้มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้อีก2ประตูจากลูกเตะมุมนะ ลูกเตะมุมนี่ไม่ทำงานมา หลายนัดแล้วก็สามารถที่จะได้อีกนะส่วน ครึ่งหลัง นะ ครึ่งหลังก็มาได้อีก2ประตูครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลตอนแรกก็คิดนะนำ 3-1 ยังไม่ปลอดภัยหรือเปล่าวะ เพราะ เกมกับแอตมาดริดก็นำ2ประตูแล้วก็โดนตีเสมออะไรแบบเนี้ย ตอนเล่นกับ บอร์นมัธก็เคยนำ2ประตูก็ถูกตีเสมออะไรแบบเนี้ย มันไว้ใจได้หรือยัง ก็ยังไม่มั่นใจปรากฏว่าครึ่งหลังเนี่ย ดุดันกว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำแม้ว่าจะยิงได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าครองบอลบุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียวแล้วไม่อนุญาตให้เจ้าถิ่นเขาตอบโต้ด้วยคือเล่นแบบโอ้โหมึงไม่เกรงใจเจ้าบ้านเลย เขาอุตส่าห์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตัวเองเนี่ยนะแล้วก็เล่นซะแบบโอ้โห นะเล่นเขาแบบทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไปยิงเพิ่มได้อีก2ดอกก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะครับเกมรุกกลับมาเฉียบคมเด็ดขาดกันอีกครั้งเกมรับนะก็ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าเกลียด นอกจากประตูแรกซึ่งจริงๆประตูแรกก็แค่ไม่มีมิดฟิลด์ไปเบรกเกมนะไปเบรกเกมสวนกลับของแฟรงก์เฟิร์ตเขาก็เลยมันเสียประตูง่ายๆไปหน่อยนะครับก็โอเคเกมรับก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดน่าเกลียดเกมรุกก็กลับมาทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมเพราะยิงได้ถึง5ประตู นะแล้วก็เท่านั้นไม่พอฟลอรินเวียสที่เธอล้อ มันล่อแอสซิสต์ได้แล้วนะ <laughs> ผมเคยพูดเรื่องนี้ นะพูดไปหลายต่อหลายครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกพี่ๆช่วงหลังที่หายไปเนี่ยได้ฟังบ้างหรือเปล่า ผมบอกว่า เด็กหงเนี่ยนะครับไปตื่นตระหนกไปตื่นตูม ไปหลอนไปประสาทแดกกับไอ้ตัวเลขสถิติ ที่เขาเอามาเล่นงานฟลอรินเวียสเนี่ยมากเกินไป ทั้งที่ถ้าคุณได้ดูนะได้ดูเกมเนี่ยแบบละเอียดดูแบบไม่ใช่เชียร์ทีมด้วยการตามจากผลการแข่งขันหรือดูจากไฮไลท์คือดูจากละเอียดละเอียดเนี่ยฟลอรินเวียสมันไม่ได้เล่นแย่นะครับมันเคลื่อนที่จ่ายบอลนะครับการจ่ายบอลของฟลอรินเวียสเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยแม่งอันตรายว่ะแม่งคุกคามว่ะแม่งกดดันเกมรับคู่แข่งได้เพียงแต่ที่ผ่านๆมาเวลาเขาจ่ายบอลทะลุช่องนะหรือครอสบอลเข้ามาหรือไหลบอลให้เพื่อนอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันยังไม่มีโชคดวงคือพูดง่ายๆว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้งอ่ะเหมือนถูกใครก็ไม่รู้แม่งมากลั่นแกล้งบอกเฮ้ยเพื่อนมึงยิงไม่เข้าเพื่อนมึงจบไม่เด็ดขาด หลายต่อหลายครั้งอย่างเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้ มีอยู่จังหวะหนึ่งนะช่วงต้นเกมฟลอเรนเวียสลงไปช่วยเล่นเกมรับแล้วแม่งวางบอลยาวจากหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองอ่ะ วางบอลยาวโคตรแม่นอ่ะให้กักโปและกักโปแม่งจ่ายต่อ ให้กับกองหน้าหลุดไปยิงอะไรแบบเนี้ย นะครับฟลอเรนเวียสเนี่ยจริงๆเล่นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ไปดูสถิติไอ้700 800 9 007 008 009 010เหี้ยอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้เล่นแย่แต่แบบ ไม่รู้เหมือนกันไปยึดติดไอ้ตัวเลขอ่ะแล้วก็มาร้อนรนทุรนทุรายเหี้ยอะไรเงี้ยบางคนบอก ผมไปอ่านมาเพจนึงขอโทษนะ ที่ต้องหยิบยกมาแม่งบอกอะไร ฟลอเรนเวียสไม่ได้รับอิสระที่เพียงพอจาก อาร์เนอร์สล็อตนะไม่ได้รับอิสระที่เพียงพอจากผู้จัดการทีมเหมือนพูดง่ายๆว่าถูกจำกัดความสามารถ ไอ้เหี้ยมึงดูบอลส้นตีนอะไรของมึงวะ ผมเห็นฟลอเรนเวียสแม่งวิ่งพล่านทั่วสนามเลยไอ้เหี้ยทุกนัด เดี๋ยวแม่งไปซ้ายเดี๋ยวแม่งไปขวาเดี๋ยวแม่งลงมาช่วยเกมรับเดี๋ยวแม่งลงมาล้วงบอล ไม่อิสระโพ่งนี่ไอ้เหี้ยมึงเอาส้นตีนเหี้ยอะไรดูบอลแล้วก็มาเขียนดราม่าไอ้สัตว์ ขอโทษจริงไม่ได้ระบุนะว่าเพจไหนเพราะกูก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่แสดงให้เห็นเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลแม่งแบบบางคนนะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบไปตระหนกไปแบบโอ้โหไอ้เหี้ยยังยิงไม่ได้จากแอสซิสต์ไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนา จริง นะ ถึงเวลาเนี่ยมันลงล็อกเมื่อไหร่มันคลิกมันมีคนยิงได้เมื่อไหร่มันก็กลายเป็นแอสซิสต์เหมือนเมื่อวานแอสซิสต์แรกเนี่ยดีมาก คือปาดบอลให้คักโป กระทุ้งตุกตะข่ายส่วนแอสซิสต์ที่2นี่ จริงๆก็ คือมันจ่ายบอลให้โซโบอ่ะมันไม่ใช่บอลแบบพร้อมยิงก็คือพูดง่ายว่าเอามึงเอาไปเอามึงเอาบอลไปแล้วโซโบมันก็แตะแล้วก็ค่อยตะบัน เข้าไปตุงตะข่าย แต่โอเคก็ถือว่าเป็นคนสุดท้ายก่อนผู้ยิงประตูก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์ไปนะครับฟลอเรนเวียสโอเค ในที่สุดก็ทำแอสซิสต์ได้แถมทำคนเดียว2แอสซิสต์เลยหลังจากที่ ตั้งแต่เกม Community Shield อ่ะที่แอสซิสต์ให้เอกิติเก้ซึ่งจังหวะนั้นก็จริงๆก็อาจจะไม่ได้เชิงแอสซิสต์โดยตรงอ่ะก็คือจ่ายไปแล้วเอกิติเก้แม่งก็จับบอลพลิกหาเหลี่ยมยิง นะคือเดี๋ยวนี้เขานับหมดไงแต่ถ้าเป็นมาก่อนเนี่ยไอ้ลูกแบบนี้เขาไม่นับแอสซิสต์แอสซิสต์คือมึงเปิดมาแล้ว กองหน้าเข้าไปหม่งเข้าไปกระทุ้งหรือจ่ายหลุดเดี่ยวอะไรแบบนั้น หรือวางบอลข้ามลายหลุดเดี่ยวแต่เดี๋ยวนี้เขานับหมดเป็นแอสซิสต์หมด ก็โอเคอันนี้ไม่ได้ว่าไปว่าอะไรแค่อธิบายให้ฟังฟลอเรนเวียสโอเคนะครับน่าจะ เรียกความมั่นใจเช่นกัน นะแต่น่าเสียดายมีจังหวะหนึ่ง บังโมเขาหลุดเดี่ยวไป แล้วเขาไม่ยอมจ่ายถ้าจ่ายให้ผมบอกให้เลย นะคือจริงๆควรจ่าย จะเหลี่ยมเท้าซ้ายก็ปรับจัดระเบียบร่างกายแล้วจ่ายให้เวียสยิงก็ได้ถ้าคำนึงถึงคำว่าทีมเวิร์ก นะคำนึงถึงคำว่าเพื่อทีมมากกว่าเพื่อตัวเอง เพราะตอนนั้นเนี่ยนำห่างโอเคนำห่างก็ อาจจะเล่นตามใจตัวเองได้เพราะว่ายิงไม่เข้าก็ไม่เป็นไรอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่จริงๆอะนะครับควรจะจ่ายให้ฟลอเรนเวียสนะฟลอเรนเวียสก็โอเคไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรผมว่าเอาตัวรอดได้สบายๆในเวทีพรีเมียร์ลีกคนที่น่าเป็นห่วง คนที่อาการหนักอ่ะ <laughs> ผมจะบอกให้ <laughs> อเล็กซานเดอร์อิซักครับ <laughs> อาการหนักจริงๆ